สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่หาดวอนนภานะครับ มาเที่ยวเรื่อยๆครับผม ผู้คนเยอะมากนะ ทางนั้นก็จะเป็นบางแสนนะฮะหาดบางแสน ผู้คนเยอะมากนะ คนมา ไม่รู้เยอะเท่าไหร่นะครับ รู้แต่ว่าเยอะมากนะ อากาศดีๆนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็เงี้ยคนจะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับเยอะมาก นิดนึงนะ ถ้าเป็นวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อยนะ ครับผมไม่รู้จะถ่ายอะไรดูละ ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ